ทักทายทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน เพื่อนๆสมาชิกที่น่ารักทุกท่านนะครับเอ่อซินแสหมิงขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับว่าเอ่อ สมาชิก วี ไอ พี นะครับการสมัครสมาชิก วี ไอ พี ต่างๆของเอ่อ YouTube ช่องซินแสหมิงเนี่ยจะเอ่อสิ้นสุดในเดือนมกราคมนี้นะครับแล้วก็จะขอยกเลิกไปก่อนเพราะว่าซินแสหมิงเองนั้นต้องเดินทางบ่อยมากนะครับไปดูฮวงจุ้ย ไปบรรยายฮวงจุ้ยยังต่างจังหวัดแล้วก็บางทีเนี่ย เราอัดคลิปหรืออะไรต่างๆเนี่ยกลัวว่านะครับมันจะเอ่อล่าช้าหรือบางทีช่วงจังหวะมันไม่ได้จริงๆนะครับผมอยากที่จะให้บริการกับสมาชิกได้อย่างครบถ้วนแล้วก็ที่ผ่านมาถ้าเกิดมีขาดตกบกพร่องประการใดต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังต้องการสนับสนุนช่องซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยก็สามารถส่งดาวซื้อดาวได้นะครับดูเงื่อนไขตามข้างหน้าช่อง YouTube เลยส่งดาวให้กับซินแสหมิงได้ถ้าคุณชอบในคอนเทนต์หรือคำพยากรณ์ใดๆนะครับส่วนสมาชิก วี ไอ พี ต้องขอยกเลิกไปก่อนในช่วง ปลายเดือนมกราคมตรงนี้นะครับก็เนี่ยนะครับใครที่เป็นสมาชิก วี ไอ พี ก็ขอให้ทราบนะครับว่าคุณสามารถที่จะยกเลิกได้ในช่วงปลายๆเดือนมกราคมตรงนี้แต่คอนเทนต์ต่างๆในการพยากรณ์นะครับ ความสนุกสนานสาระความรู้และความบันเทิงยังเข้มข้นเหมือนเดิมผมจะหาเวลามาไลฟ์สดให้กับ เอฟ ซี ให้กับเพื่อนสมาชิกที่น่ารักบ่อยๆนะครับก็อย่าลืมนะครับยกเลิกการสมัครสมาชิก วี ไอ พี นะครับในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ ขอให้โชคดีครับ ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าจันทร์ที่สิบหกมกราคมเรื่อยไปจนถึงอาทิตย์ที่ยี่สิบสองมกราคม เป็นสัปดาห์ที่ดาวถึงสามดวงด้วยกันนะครับโคจรทับลัคนาราศีมังกร ดาวเสาร์อยู่ตรงนี้นานแล้วดาวศุกร์เพิ่งย้ายมาเมื่อตอนต้นเดือนนะครับต้นเดือนมกราคมแล้วก็ดาวอาทิตย์ที่จะขยับย้ายมาในช่วงสัปดาห์นี้แหละ เท่ากับว่าดาวหลักๆมันมาทับลัคนาราศีมังกรอยู่สามดวงด้วยกันนี่ไม่นับดาวจันทร์ในช่วงปลายสัปดาห์นะนะครับ มาว่ากันด้วยเรื่องของการงานก่อนนะครับดาวอาทิตย์ที่ทับลัคนานั้นได้โยกเกณฑ์พิเศษนั่นก็หมายความว่ามีดาวพฤหัส นะครับหรือชื่อเป็นทางการคือจูปิเตอร์โยกกับดาวอาทิตย์ ที่ทับลัคนาราศีมังกรอยู่ โบราณเขาบอกว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนั่นหมายความว่าดาวที่มันโยกกันในลักษณะคู่มิตรนั้นคุณจะได้รับการสนับสนุนการผลักดันหรือการให้โอกาสที่ดี ในเรื่องของงานหรือการสนับสนุนอะไรก็ตามที่ชาวลัคนาราศีมังกรอยากจะทำอยากจะได้ วันจันทร์จึงเป็นวันที่ดีของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับวันอังคารนี่เหนื่อยชิบหายเลยนะครับ วันอังคารเนี่ยมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดเรื่องทำให้หงุดหงิดอารมณ์เสียระวัง control อารมณ์ตัวเองให้ดีๆนิดหนึ่ง วันพุธนะครับวันพุธสบายใจขึ้นนะครับวันพุธเป็นวันแห่งการทำงานที่ต้องอาศัยหลักวิชาการ ไม่น้อยทีเดียว เหมือนกับว่าเราอาจจะเอาความรู้เก่าๆที่เราเคยใช้มาก่อนนั้นมาใช้ทำงานปัจจุบันตรงนี้ให้มัน success ให้มันสำเร็จนะครับ วันพฤหัสนะครับจะเป็นวันที่ต้องสื่อสารกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กค่อนข้างที่จะมาก ก็พยายามระมัดระวังเรื่องของการใช้คำพูดหรือการแสดงออกนิดนึง ที่ต้องบอกตรงนี้เพราะว่าดาวพุธแม่งก็เป็นวินาศนะเออแล้วก็ไปเป็นประด้วยระวังนะครับเรื่องใดไม่ใช่เรื่องของตนไม่ต้องไปแสดงความคิดเห็นทั้งสิ้น ใครมาขอให้แสดงความคิดเห็นอะไรก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปแสดงความคิดเห็นอะไรเลยนะครับอยู่สบายๆชิลๆดีกว่า วันศุกร์อาจจะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดเกี่ยวกับเรื่องของความรักเล็กน้อยมีความรู้สึกไม่สบายใจหงุดหงิดขึ้นมาเฉยๆนั่นแหละนะฮะวันเสาร์เป็นวันแห่งความผ่อนคลายสบายใจขึ้นวันอาทิตย์ก็สบายๆชิลๆและด้วยเหตุปัจจัยตรงนี้นะครับการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทั้งสัปดาห์ ไม่ว่าเงินที่คุณจะหามีหาได้อยู่ประจำหรือเงินพิเศษที่จะมาจากตรงไหนสักอย่างหนึ่งก็มีความเป็นไปได้ แต่รวมความแล้วก็ถือว่าชาวลัคนาราศีมังกรจะมีความแฮปปี้ในเรื่องของการเงินไม่น้อยทีเดียว ส่วนในเรื่องของความรักนั้นผมขอแยกย่อยรายละเอียดให้ฟังกันชัดๆตรงนี้นะครับชาวมังกรที่ยังโสดนะครับดูเหมือนว่า นะไอ้ศุกร์กับเสาร์ที่ทับรักอยู่เนี่ยมันมีความรักอยู่ในใจมันก็ ทั้ง happy ทั้งไม่ happy อยู่นะครับคนโสดเนี่ย จะคบกับใครใหม่ๆในช่วงนี้คิดแล้วคิดอีก คิดแล้วคิดอีกแต่ก็มีเสน่ห์นะครับศุกร์มาทับรักเนี่ยมีเสน่ห์นะครับแต่คิดแล้วคิดอีกนะครับจะคบกับใครในช่วงนี้ไม่ได้เปิดใจง่ายๆเลย คนที่มีแฟนอยู่แล้วสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการจับผิด เป็นสัปดาห์ที่เราและเขาต่างฝ่ายต่างจับผิดเรื่องเล็กๆน้อยๆบ้าๆบอๆจากที่ไม่เคยจับผิดไม่เคยคุยกันก็เอามาจับผิดกัน นะครับส่วนคนที่สัมพันธภาพยังไม่ค่อยชัดเจน นะครับ สัปดาห์นี้น่าจะมีการทักทายหรือการพูดคุยกันในทางที่ดีขึ้น ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านโชคดี สีที่นำโชคมาให้ชาวลัคนาราศีมังกรได้แก่สีดำสีเทาดำและสีส้มสีแสด ไม่ว่าจะเป็นสีของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายหรือสีของกระเป๋าสตางค์ล้วนแล้วแต่นำมาให้ซึ่งโชคลาภทั้งสิ้น ขอให้โชคดีครับ
ช่องทางในการติดต่อขอใช้บริการศาสตร์ต่างๆจากซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง LINE Official ID at masterming หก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  อย่าลืมนะครับ มีแอดด้วยนะครับ ขอให้สุขเฮงรวยทุกท่าน สวัสดีครับ